ครับนะวันนี้อยู่กับต้อยนะครับนะเจ้าของพลายก้านกล้วย แล้วก็เพชรพันล้านนะครับท่านผู้ชมครับได้เห็นความเป็นมาเป็นไปแต่สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมได้มาดูมองต่างมุมนะครับนะแล้วก็ได้เห็นความเป็นมาเป็นไป แล้วก็บทสรุปจบสุดท้ายนะครับด้วยความ happy ending นะครับสิ่งหนึ่งวันนี้นะครับนะจะเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหรือจะเป็นอะไรด้วยเหตุใด ๆ ก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนะครับบนหนึ่งชีวิตนะครับ วันนี้อยู่กับ พี่ พี่อะไรครับ
เอ่อสวัสดีค่ะณชากรอาจแพทย์ค่ะ
ครับนะพี่ผู้หญิงนะครับณชากรอาจแพทย์ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บท่านผู้ชมครับนะต้องขออนุญาตเล่าเรื่องนิดหนึ่งนะครับผมเป็นผู้แสดงแทนองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมา
สวัสดีค่ะพี่เรโน
สิบสี่ ปี ก็จะเดินทางไปบวงสรวงนะครับในทุกๆวันนะครับนะไปไหว้สมเด็จท่าน แต่ก็มีอยู่ปีหนึ่งปีนี้นะครับนะที่ได้เดินทางผ่านร้านร้านหนึ่งนะครับหน้าหน้าหน้าอนุสรณ์ดอนเจดีย์เราได้เห็นความ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คือวันนี้เรามา
นะครับนะ เอ่อเรียกว่าความเห็นนะครับแล้วก็
เยี่ยมผู้บาดเจ็บสี่ท่าน
วิธีการคิดที่แตกต่างก็คือในเรื่องของการ
แล้วก็มีสองท่าน อ่าได้ร่วมข้อตกลงกับเราค่ะ
เอ่อ ถัก นะครับเรื่องราวของช้างนะครับนะโคชยุทธหรือการทำยุทธหัตถี
ตอนนี้เราอยู่กับพี่เจษฎาฟาร์ม
นะครับได้สวยงามมากๆก็เลยเดินผ่านมาแล้วก็ได้เห็นนะครับนะแล้วคราวนี้
กับพ่อต้อยพ่อการกล้วย
ก็ได้เห็นด้วยความประทับใจนะครับก็ไม่เห็น
เสียงดังไม่ได้
อะไรจะเกิดขึ้นนะครับสักพักเดียวครับไม่ไม่กี่นาทีก็ได้เกิดขึ้นเหตุการณ์นะครับนะ ที่พลายก้านกล้วยนะครับนะ ด้วย ไปไล่คนออกมานะครับนะนี่คือผู้บัผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็พี่สำเริงที่ผมพามาส่งโรงพยาบาลนะครับเหตุการณ์ก็ผ่านพ้นไปนะครับวันนี้ก็ได้มาไกล่เกลี่ยนะครับนะแล้วก็
ใบเฟิร์นถามว่าสรุปจบด้วยดีไหมแม่บุ๊ช
ได้คุยนะครับแล้วก็ได้ มอบนะครับไปเป็นเงินค่าทำขวัญนะครับนะให้กับพี่ณชกรนะครับแล้วก็พี่สำเริงนะครับซึ่งนะครับ
อ่าสองท่านสรุปจบด้วยดีค่ะ เหลือ อีก อ่าผู้บาดเจ็บอีกสองท่านที่ยังไม่จบ
วันนี้ได้จ่ายเงินไปที่เรียบร้อยนะครับต้องแต่ก่อนอื่นนะท่านผู้ชมครับผมต้องขอขอบคุณนะครับนะชื่อเล่นพี่อะไรครับ
จบค่ะจบสองท่านแล้วพี่เรนู
อ่าณชาค่ะ
พี่ณชานะครับแล้วต้องขอขอบคุณพี่มากๆนะครับที่วันนี้ท่านผู้ชมครับหัวใจใหญ่กว่าตับเป็นสุภาพสตรีสาวสวยอายุเพียงแค่สามสิบเก้าปีแต่วันนี้ฝีไม้ลายมือแกยอดเยี่ยมมากและสุดท้ายนะครับสมเด็จท่านทำให้พบปะเจอกันนะครับนะข้อคำกำซัดทำให้ปัดเสนียดจังไรออกไปนะครับวันนี้ข้อหามยามซวยได้พัดผ่านเธอไปแล้ว
ค่ะพี่พี่
เหตุการณ์ไม่คาดฝันห้าปีผู้หญิงคนนี้ไม่เคยถูกหวยรวยโปเลยครับหลังจากที่นะครับนะช้างนะครับนะได้ทำการปัดจังไรให้เขาไปแล้วนะครับเขาก็เลยเกิดความโชคดีเกิดถูกหวยรางวัลที่หนึ่งห้าใบนะครับแต่โชคดีครับนะ
เอ่อเอ่อสองสองตัวท้าย
สองตัวท้ายนะครับนะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งนะท่านผู้ชมครับนะ
ขอให้สมพรปาก
และ
อาญาติผู้เสีย
และกันงวดหน้า
งวดหน้าแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับนะเหตุการณ์ที่
ชีวิต อ่าได้มาคุยค่ะ แต่ สรุปข้อตกลงไม่ได้ค่ะ
เขา นะครับ ยอมรับนะครับในสิ่งที่ได้โดนกระทำนะครับแล้วก็ ได้คุยกับนะครับเจ้าของช้างแล้วพี่ก็น่ารักมากๆนะครับนะลดค่าใช้จ่ายมาครับนะในเรื่องของการค่าเสียหายค่าทำขวัญนะครับจนสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับจบที่เท่าไหร่ครับพี่
อ่า ไม่ไม่ค่ะคือ
เดี๋ยวไม่ไม่ขอพูดตัวเลขดีกว่าเนาะ
โอเคโอเคครับนะเราจะเราจ่ายเงินกันนะ
ตอนเนี้ยสรุป
ด้วย
ครับนะ
สรุปได้
ด้วยใจกันค่ะ
ด้วยใจแล้วนะครับยอดเยี่ยมมากแต่วันนี้ที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผลงานชิ้นโบแดงของสุภาพสตรีท่านนี้
สองท่านแล้วค่ะ คือข้อตกลงกับข้อเสนอที่เขาเสนอมา เรา ไม่ได้โทษใครค่ะว่าใครผิดหรือถูก
นะครับนะ อ่าคือเป็นตัวนี้ครับนะขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่
ไปไปได้ฟรีหน่อย
นี่นี่นี่ครับนะ
ได้ทำทีได้
ท่านผู้ชมครับ
อ่ะมามาได้เอามาลูกมีกระเป๋าด้วย
อ่าสองท่านไหนสองท่านอ่
ว้าว
นี่ที่สวย
นี่ครับ
า
อ่ะแม่
ผู้หญิงคนนี้ครับเขาไปเปิดร้าน
คู่สามีภรรยาค่ะ
ถักของ นะครับเป็นช้างประมาณนี้นะครับ
จะให้ดูสินค้าคือพี่เขามีอาชีพ
ค่ะอันนี้เอ่อขออนุญาตนะคะ
ถักช้าง
ช้างเชือกนี้เอ่อมีชื่อว่าท่านเจ้าพระยาชัยยานุภาพก็
ครับ
ฝากอุดหนุนได้นะคะที่ช่องก้านกล้วย
คือจะถักท่านโดยตรงเลย นะคะ
ครับ
อันนี้เป็นเพียงสินค้าส่วนหนึ่งของเรา แต่สินค้าที่สำคัญก็คือเอ่อเป็นการกระทำยุทธขี่นะคะของท่านเจ้าพระยาชัยยานุภาพแล้วก็พายพัทกร
ครับ ครับ ครับ
โดยมีพระมหากษัตริย์ทั้งสองฝั่งทั้งไทยและพม่านะคะเอ่อกระทำยุทธขี่กันเลย
ครับ ยุทธถี แล้วทราบว่า
นะคะในชุดนั้นคือชุดใหญ่ใช่ค่ะ
ได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่สี่ของประเทศไทย
สวัสดีค่ะพี่เร
ใช่ค่ะจาก
โอ้โหนี่คือเดี๋ยวพี่แป๊บ
นพอดีใช้เสียงดังไม่ได้
ของกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ครับ
ในระดับที่สี่ของประเทศจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ารายการ
โอ้โหเนี่ยครับ
นะคะเราได้ที่สี่ของประเทศไทยจากคอตแตนดีค่ะเป็นของที่ระลึกของจังหวัดสุพรรณเรา
ครับ โอ้โห
ค่ะ ของประเทศไทยเลย จัดงานที่ไอคอนสยามค่ะ
นี่คือสิ่งที่
เมืองสุขสยาม
สุดยอดเยี่ยมนะท่านผู้ชมครับผมเห็นว่าฝีไม้ลายมือพี่ผู้หญิงคนนี้นะครับแต่วันนี้นะครับในวันนั้นแกกลับได้เป็นผู้โชคร้ายหลังจากร้ายแล้วกลายเป็นดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เอ่อหลังจากที่ได้เอ่อช่วยเหลือและเยียวยานะครับแล้วก็ไม่ติดใจเอาความใดๆทั้งสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
พี่ได้มอบของขวัญชิ้นนี้นะครับนะให้กับนะคุณต้อยนะครับนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่าก็คือได้มอบ
ฝากอุดหนุนได้นะคะ
นะคะ ท่านเจ้าพระยาชัยยานุภาพโดยที่ไม่มีองค์พ่อสมเด็จทรงนะคะ
ครับ
อันนี้นะคะให้กับควานช้างแล้ว
ช้างค่ะ
ครับ
ก็เจ้าของช้างก็คือพี่ต้อยนะคะแล้วก็ควานช้าง
ครับ ครับ
ครับขอบคุณมากๆครับผมครับผม
อ่าได้ ค่ะอ่าอันนี้คือเราไม่คิดมูลค่าใด ๆ ทั้งสิ้น
ครับ
อ่าพี่เรนูถามไม่
นะคะ คือให้ไปด้วยใจ
ครับ
ติดใจค่ะพี่เรนูคือตอนนี้
นะคะของที่ให้ไปก็รู้สึกว่าอาจจะเยอะอยู่นะร้อยกว่าชิ้นเหมือน
ครับ
เราสรุป
กันที่
โอ้
กัน
ให้ไป
ครับ
ได้สองท่านแล้วค่ะสรุปข้อตกลงและยุติ
นะคะก็คือ ตรงนี้ก็ ขอฝากแม่แม่เอฟซีทุกท่านนะคะสำหรับของน้องเพชรพันล้านแล้วก็พี่ก้านกล้วย
การดำเนินคดี
ครับนะ
นะคะ ก็คือเอาช่วยอุดหนุนนะคะสินค้าเป็นช้างนะคะ
นะ
มีทั้งไซส์เล็ก และนี่เป็นไซส์กลาง
ครับ
นะคะ มีอยู่สองไซส์ที่มอบให้ไป แล้วก็เป็นกระเป๋า
ครับ
นะคะ ช่วยอุดหนุนนะคะ เพื่อที่ได้นำเงินส่วนนี้
อีกสองคนอ่าออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะมี
มาช่วยในการ การดำเนินชีวิตของ
ครับ
คุณยายคุณยายได้
น้องนะคะทั้งของ
เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็
เพชรพันล้านแล้วก็ของน้องก้านกล้วย
ครับ ก้านกล้วยนะครับ
อีกท่านหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะได้นำเงินส่วนนี้ไปเยียวยา
บาดเจ็บ
ครับ
ส่วนอื่นๆที่ต้องมีค่าใช้จ่ายอีกนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้เนาะ
ครับนะ ครับนะก็ยังมี
ยังมีอีกหลายอย่าง
ยังมีอีกเอ่อ
มีอีกหลายส่วน
อีกอีกสองท่าน
ค่ะ
สองเคส
นะครับนะสองท่านก็คือคุณป้าบุญชูที่เสียชีวิตตอนอื่นนะท่านผู้ชมครับเสียใจอย่างสุดซึ้งที่วัน
ใช่ค่ะใช่
อยากได้
นี้คุณป้าได้เสียชีวิตลงไปนะครับแล้วเราก็ทุกคนคนไทยล้อมพร้อมจะเป็นกำลังใจให้สำหรับ
อยากได้การติดต่อได้ทางไหน อ่าติดต่อผ่านทางช่องเพจก้านกล้วยได้เลยค่ะ
ทุกๆท่าน นะครับนะก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับหากว่าท่านทั้งหลายอยากจะช่วยนะครับนะคุณต้อยนะครับนะแล้วก็
ทางพ่อต้อย
เอฟ ซี ทั้งหลายเนี่ยวันนี้นะครับนะ สละทรัพย์นะครับนะบางส่วนนะครับจะบอกตามตรงว่าไม่ได้ทำให้ท่านทั้งหลายจนลงแล้วก็ไม่ได้ทำให้คุณต้อยรวยขึ้นนะครับวันนี้อยากจะให้ท่านทั้งหลายนะครับร่วมจิตร่วมใจกันนะครับเรายังมีอีกสองครอบครัวที่เรายังต้องคอยช่วยเหลือและเยียวยาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันวันนี้นะครับจะบอกว่าถ้าหากว่าท่านใดนะครับใครมีวัตถุประสงค์ที่อยากจะช่วยให้ จ่ายนะครับนะโอนจ่ายได้ที่เลขบัญชีของคุณต้อยได้เลยนะครับขออนุญาตทราบเลขบัญชีครับนะ
ครับแม่ควานบอกเลยครับผม
ตรงๆครับ อ่า
ธนาคารกสิกรไทย
ธนาคารกสิกรไทยนะครับ
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งครับ
แปดศูนย์เจ็ด
แปดศูนย์เจ็ดเดี๋ยวปักหมุดให้นะครับ
สามสามสามสอง
สามสามสามสองนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นชื่อของ
สายสมรลักษร
สายสมรลักษณ์อาสรเดี๋ยวพิมพ์แล้วเข้าไปคอมเมนต์ที
ลัก
เดี๋ยวขออีกทีเดี๋ยวเข้าไปคอมเมนต์นะ
ขอเลขหน่อย
ท่านผู้ชมครับเพื่อไม่ให้เกิดการเจอมิจฉาชีพนะครับนะวันนี้นะครับเราคนไทยช่วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับนะวันนี้หลายคนหลายท่านนะครับนะคอยเงี่ยหูฟังว่าเหตุการณ์นะครับนะที่อนุสรณ์ดอนเจดีย์เราจะจบลงอย่างไรวันนี้นะครับได้รอยยิ้มและได้ความประทับใจและได้มิตรภาพใหม่นะครับนะ
เท่านี้นะ ใช่ค่ะ
เอ่ออย่างยอดเยี่ยมมากๆเราต้องขอขอบคุณนะครับคุณแม่แพนกล้องนิดนึงนะครับน้ำใจนะครับของพี่ณชากรนะครับวันนี้นะครับประทับใจแล้วก็ทำให้
ค่ะ ยังไงก็ขอฝากไว้นิดนึงนะคะอณชากรช้างศึกนะคะเป็นผู้ประกอบการ
ครับ ครับ ครับ
ช้างไหมพรมนะคะถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้โดยตรงนะคะ
ครับ
ที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก แปด หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด ค่ะณชากรช้างศึกค่ะ
ครับ ครับนะแล้วคนนี้ของดีมีใบรับประกันใบเซอร์เพียบเลยถ้าท่านอยากจะได้ไปไหนและนี่เป็นเหตุการณ์
ค่ะ ได้มาตรฐานและได้ดาวพร้อม
เอ่อ เป็นโอท็อปของสุพรรณนะครับแล้วท่านผู้ชมครับและนี่คือสิ่งที่เรายอมรับนะในฝีมือนะครับในความสวยงามนะครับและที่สำคัญนะครับนะเรียกว่า
ค่ะ
เอ่อมีมันสมองที่ยอดเยี่ยมมากๆและนี่คือของดีเมืองสุพรรณครับนะแล้ววันนี้ส่งของดีเมืองสุพรรณนะครับให้มอบให้นะครับนะคุณต้อยเป็นภาพหน่อยนะครับนะถ่ายภาพเป็นนิดหนึ่งขอบพระคุณมากๆครับนะ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
ครับนะ นะครับ
ก็ขอให้